สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนคลับช่องเจ๊เกียวสตอรี่ แฟนคลับวงหมอลำเสียงวิหค พ่อจ๋าลูกจ๋า นกพงศกร น้องอาอาย สกุณาพร ที่รักทุกท่านค่ะ มื้อนี้เฮากลับมาทักทายกันคือเก่าเช่นเดิมค่ะพี่น้อง
เมื่อคืนนี้ทีมงานเสียงวิหคไปทำการแสดงอยู่ที่ตำบลเชียงแหว อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี พี่น้องหลายๆ ท่านก็คงสิได้ชมกันแล้วเนาะค่ะ สำหรับชาวกลุ่มปิดนะคะ ชาวกลุ่มเปิดก็มีคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงกลุ่มปิดเฮาก็สิได้เห็นน้องอาอาย และเมื่อคืนนี้ก็สิพิเศษออกไปคือมีน้องมิลิน หลานพ่อจ๋านกพงศกร ซึ่งเป็นลูกสาวของน้องไม้นะคะ น้องสาวของนกพงศกรเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้เอาหลานสาวขึ้นเวทีนำ เก่งบ่ยอค่ะ น้องมิลินมาในบทนางร้ายนะคะ มีแววว่าสิเป็นนางร้ายค่ะพี่น้อง น้องอาอายของเฮามีความรู้สึกว่า พอมีน้องมิลินขึ้นเวทีมานำเท่านั้นล่ะ น้องอาอายดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาทันทีทันใดเลยพี่น้อง ว่าต้องดูแลน้องประมาณนั้นเนาะ ตามที่เฮาเบิ่ง แต่ก็สนุกสนานไปอีกแบบหนึ่งค่ะ มีน้องมิลินขึ้นมาสร้างสีสัน พ่อจ๋านกพงศกรเพิ่นกะเอาหลานขึ้นมาดีคือกันเด้ เป็นครอบครัวศิลปิน ลูกหลานถ้ามีใจชื่นชอบ อยากเป็นศิลปิน เฮาก็ฝึกไว้แต่ตอนเป็นเด็กน้อยนี่ล่ะ กว่าสิใหญ่เขาก็สิได้เก่งๆ เนาะค่ะเนาะ จั่งน้องอาอายนี่บ่ต้องห่วงอยู่แล้วเนาะค่ะ เก่งแล้ว และมีโอกาสที่สิเป็นตัวอย่างให้น้องนะคะ น้องมิลินบอกว่าเป็น FC พี่อาอาย แม่นบ่คะ ก็นั่นล่ะ และน้องก็ต้องมีพี่อาอายเป็นไอดอลเนาะค่ะเนาะ น้องอาอายเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงได้เลยนะคะ สำหรับน้องมิลินเนาะ เพิ่นก็รู้จักต่อล้อต่อคำกับลุงเนาะค่ะ เก่งเก่ง เบิ่งแล้วก็มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งของเด็กน้อยวัยใส วัยบริสุทธิ์เนาะค่ะเนาะ คิดหยังก็เว้าแบบนั้นออกมาจั่งซี้แหม แต่ก็เป็นสีสันอีกสีสันหนึ่งนะคะ บนเวทีให้ได้ชมกัน แผกแตกต่างออกไปกว่าเวทีอื่นๆ นะคะ และก็อย่าลืมอย่าพลาดค่ะพี่น้องค่ะ ชาวกลุ่มปิดและกลุ่มเปิด มื้อแลงนี้ก็อยู่ที่มหาสารคามนะคะ ก็คอยไปตามชมตามเชียร์ให้กำลังใจกันค่ะ กับลูกๆ ทีมงานเสียงวิหค นอกจากสิมาเว้าเรื่องการแสดงบนเวทีมื้อคืนนี้ ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากมาเว้ากับพี่กับน้อง มาเว้าสู่ฟังนั่นล่ะค่ะ
มีหลายๆ คอมเมนต์เลยที่ เข้ามาเมนต์แบบบ่ให้กำลังใจ บ่สร้างสรรค์ อาจสิเป็นไปได้ว่าไม่ใช่ FC เสียงวิหคนะคะ เป็น FC ที่อื่นที่เข้ามาเมนต์ตามใจเจ้าของนะคะพี่น้อง แล้วก็เข้ามาเมนต์ว่า น้องดูแก่ไปเหมือนเด็กวัย 20 ว่าซั่น อ้าว สิว่าจั่งซั้นจั่งใด จั่งใดน้องก็อยู่ในวัย 11 ปี แล้วก็ยังเป็นเด็กน้อยน่ารัก ถือว่าเข้ามาบูลลี่น้องเพื่อให้บ่มีกำลังใจหลายกว่า เขามาเว้าซื่อๆ นี่แหมพี่น้อง เขามากวนหลายเทื่อค่ะพี่น้องค่ะ หลายคลิปนะคะ แต่เพิ่นก็บ่ได้มาเม้นในช่องยูทูบเฮานะคะ เพิ่นไปเม้นทางพุ้นล่ะค่ะ ทางเฟซบุ๊กนะคะ แต่ก็ได้เอามาเว้าคือกัน เพราะว่าก็เป็นช่องของเฮาคือกันนะคะพี่น้อง ก็เลยว่า เอ๊ะ ทำไมจะต้องมาคอมเมนต์แบบนั้นด้วย แล้วก็สวนกับความรู้สึกของเฮานำแหมพี่น้อง ก็เลยอยากมาเว้ากับพี่กับน้องค่ะว่า มีความรู้สึกจั่งซั้นบ่ เป็นหยังเพิ่นคือเว้าออกมาได้ ซึ่งมันไม่ใช่เลย น้องออกสิน่ารักยังเป็นเด็ก แต่เป็นหยังจั่งมาคอมเมนต์ว่า เป็นเด็กน้อยที่หน้าแก่เหมือนอายุ 20 เขามาเว้าเพื่อหยัง แม่นบ่ จักเฮาสิใช้คำว่าจั่งใดว่าเว้าเพื่ออิหยังกันนะคะ ไม่รักก็แค่เลื่อนผ่าน ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู แม่นบ่คะ ก็ถูกแล้วที่บางเวลาพ่อจ๋าเพิ่นก็ได้ออกมาเว้านะคะว่า บ่มักก็เลื่อนผ่าน บ่เบิ่งก็บ่ต้องมาเบิ่งอิหยังซี้ เอ้า เฮาเป็น เนี่ย ขนาดเฮาบ่แม่นคนใกล้ชิด หรือว่าไม่ได้อยู่ในทีมงานเสียงวิหค แต่เฮาเป็น FC เสียงวิหค เฮาก็ยังรู้สึกว่า ไม่ถูกนะมาพูดแบบนี้ เฮายังบ่พอใจ แม่นบ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าไม่สร้างสรรค์ ถ้าไม่รัก ไม่ชอบ ก็บ่ต้องเข้าไปคอมเมนต์โน่นนี่นั่นนะคะ ท่านต้องฮู้ว่าเด็กน้อยคนหนึ่ง ซึ่งมีความสามารถ มีความเก่ง แล้วก็มีความน่ารักเนี่ย อันนี้ไม่ได้เป็นได้ง่ายๆ นะคะทุกคน สำหรับท่านใดที่มีความคิดที่สิบูลลี่ศิลปินต่างๆ บ่ว่าสิเป็นน้องอาอายหรือศิลปินอื่นๆ ก็แล้วแต่นะคะ อย่าไปบูลลี่เขานะคะ คุณทำได้คือเขาบ่ เขามีความสามารถขึ้นบนเวทีเพื่อที่จะแสดงอะไรหลายๆ อย่าง แสดงความสามารถให้คุณได้ชมนะ บ่แม่นง่ายๆ เด้ค่ะ ขึ้นเวทีใหญ่ๆ บ่แม่นง่ายๆ เด้ค่ะ ไม่เก่งจริง ไม่สามารถจะไปยืนบนเวทีได้นะคะ ความประหม่า ความตื่นเต้น ทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีอยู่แล้วนะคะ ถ้าคนบ่เก่งจริงขึ้นบ่ได้นะคะ ขึ้นเวที บ่ว่าสิเวทีตรงใดก็แล้วแต่ บ่ว่าสิเวทีหมอลำ หรือว่าเวทีอื่นๆ แม่นบ่คะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้กำลังใจ ให้ความชื่นชม เฮาก็บ่แม่นว่าย้องยอสรรเสริญแม่นบ่พี่น้อง แต่เฮาเอาความจริงมาเว้ากันว่า น้องเก่ง น้องน่ารัก สมแล้วที่เป็นลูกพ่อจ๋าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีรูปภาพสวยๆ ลงเพื่อให้ FC แฟนคลับได้ชมกัน ในขณะที่เฮามีโอกาสได้เข้าไปดูในกลุ่มปิดจั่งซี้แม่นบ่ เฮาก็สิแคปรูปต่างๆ มา แล้วก็เอามาลงให้แฟนคลับได้ชมกันนะคะ ถ้าไผที่บ่เป็นแฟนคลับตัวจริงก็บ่ต้องเบิ่ง บ่มักก็บ่ต้องเบิ่ง แล้วก็บ่ต้องมาเม้นแม่นบ่พี่น้อง คลิปนี้มาแบบ อื้อหือ มันบ่ไหวอะพี่น้อง บ่ไหว อยากเว้าแฮง เป็นท่านสิเป็น FC ของไผวงใดก็ซ่าง แต่ต้องเปิดใจให้กว้าง แม่นบ่ค่ะ เฮาบ่ได้มักศิลปินแค่วงเดียวหรือคนเดียว เฮาอาจสิมักหลายๆ คน หลายๆ วง แต่ว่าความฮักที่เฮามีให้ศิลปิน เฮาก็มีให้ได้พร้อมกันหลายๆ คนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้ศิลปินคนที่เฮารักเนี่ย มีคนมาว่าหยัง แม่นบ่ เราปกป้องเต็มที่นะคะ ปกป้องเต็มที่ ถึงสิปกป้องในด้านป้องกันไม่ให้เขาพูดไม่ได้ แต่เฮาก็ออกมาจั่งซี้ล่ะค่ะ ออกมาตอบโต้นะคะ ออกมาตอบโต้กับคอมเมนต์ที่บ่สร้างสรรค์ ให้กำลังใจศิลปินดีที่สุดนะคะ บ่ว่าสิเป็นท่านใดๆ เนาะค่ะเนาะ อาจจะเป็น FC รอบนอก หรือ FC ขาประจำ FC ที่ฮักเสียงวิหคทุกคน แม่นบ่ เฮาก็ต้องคอมเมนต์ดีๆ แล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะ คลิปนี้ก็มาเว้ากับพี่กับน้องกันแต่เพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน อันนี้เป็นพรที่ประเสริฐที่อยากอวยพรให้ทุกท่านทุกมื้อทุกมื้อนะคะ พี่น้องคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า